น้ำดื่มน้ำดื่มเราเตรียมเอาเลยไหม
ไปเข้าเซเว่นถ้างั้นน่ะ
ให้ให้เขาเตรียมเลยใช่ไหม อ่าทางนู้นทางนู้นเตรียม ทางนู้นเตรียมเลยครับ อ่าฮะ ครับผม โอ้ ใช่ครับเราจะออกเราจะออกจาก เราจะออกจากด่านซ้ายเนี่ยประมาณสักสองโมงครึ่งนะฮะ ถึงประมาณนั้นครับผม ครับผม
ไอ้ฝนซื้อกี่ต้นเนี่ย ไอ้เจนเนี่ย ยังเลือกอยู่ เหรอ
ไปกันยังครับ
ครับผม
รอรอเจนเนี่ยเจนซื้ออยู่ไม่ใช่เหรอ
เหรอ
เดี๋ยวเราไปเข้าที่พักไหม
ยังฮะไปทานข้าวตรงรีสอร์ทดีกว่า
ฮะ
เรา
มื้อไหนเนี่ย
มื้อเย็น
เฮ้ย เอาเลยเหรอ
สะเอาทับทบต้นเลยพี่
ก็บิวไปครับ relax ไปใครจะทำนั่นทำนี่ก็มี Wi-Fi มีอะไร
เพราะวันวันสุดท้าย เราตีกลับอย่างเดียวเลยหรือว่าไง
ไม่ไม่วันสุดท้ายก็
เพราะว่าเราเรามาสวนอาวุธแล้วนี่ใช่ไหม
ครับ
วันสุดท้ายก็ตื่นสายๆแล้วกลับ
วันสุดท้ายก็ตื่นสายๆก็ move กันเลยก็
ตีกลับไปเลยใช่ไหม
ครับ
ดีเพราะว่าเรามานี่แล้ว
ล่ำลากันตรงนั้น คือย้อนไปแล้วมันก็โอ้โหไกลพอสมควรไปกลับหกสิบโล
ออกด่านซ้ายมันใกล้เลย
ครับผม
แล้วคราวนี้เดี๋ยวไปถึงร้านอาหาร จัดการโทรถาม
เรื่อง
รถตู้ ไปกินไปเลยรถที่นี่
รถตู้เหรอฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่ไปไปแวะตรงอ่านี่ฮะ
ไปดูตารางเหรอ
ไปดูตาราง
ที่ภูเรือหรือที่ด่านซ้าย
อ๋อเพราะเดี๋ยวเราไปส่งไอ้ไข่อยู่แล้วนี่
ที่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 ตรงตลาดนะครับที่ตลาด
ไม่เดี๋ยวที่พักเราใกล้ด่านซ้ายหรือใกล้ภูเรือ
ใกล้ด่านซ้ายครับตัวด่านซ้ายครับแต่เราจะกินข้าวที่ภูเรือ
ไม่ถ้าที่พักใกล้ด่านซ้ายผมนั่งด่านซ้ายไม่สะดวกเหรอ
อ๋อได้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 ครับ
ถูกไหมล่ะ ถ้าถ้าใกล้ด่านซ้ายผมก็นั่งด่านซ้าย
เออพรุ่งนี้พี่ปาก็ขึ้นด่านซ้ายนะตอนเช้า
เออง่ายกว่า
พรุ่งนี้เช้าใช่ไหมครับ
เออรถตู้ก็ด่านซ้ายเพราะว่าถ้าที่พักเราใกล้ด่านซ้ายไง
พี่ปาขึ้นเพชรบูรณ์ดิง่ายกว่าอีก
โอ้ยให้กูไปพิษโลกเว้ย
ลงลงอีกทางของภูลมโล
อะไรวะทิ้งกันกลางทางอะไรวะ
เฮ้ย ได้กี่ต้นตกลง
จะได้เอาต้นนี้
นี่ฮะเฮ้ย
ต้นสองร้อยไง จะเอาไปแกะเอาไปหลอกหลาน
เดี๋ยวจะเป็นเจ๋ง ไอ้รุ่นนี้มันเจ๋งสุดแล้ว
ต้นเนี้ย
มันมันมันเล็กอย่างนี้นะหรือว่า
ใช่ค่ะถ้าเกิดเอามดไปวางแล้วมันก็หนี
ไม่ไม่ไอ้ไอ้เดี๋ยวมันมีตัวใหญ่กว่านี้ไหมครับหรือเท่านี้
กินมด ไม่มีค่ะมันมันก็คือมันจะมีหลายพันธุ์แต่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่งับ
อ๋อไซส์เท่านี้
เป็นพันธุ์ที่งับ
จิ๋วจิ๋วจิ๋วงับก็
แต่พันธุ์บางพันธุ์ไม่